นี่ครับตอนนี้นะครับก็ฮิตไปทั่วโลกแล้วนะครับถ้าใครมาเที่ยวประเทศไทยนะครับก็ต้องซื้อยาดมนะครับชนิดนี้ ติด ไม้ติดมือกลับประเทศนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านยังไม่รู้เทคนิคนี้นะครับก็คือ จะทำยังไงนะครับให้กลิ่นของยาดมนะครับมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ใช้ได้นานๆนะครับเป็นปีครับใช้จนลืมนะครับ วิธีนี้ นะครับก็อยู่ทนนะครับปีสองปีนะครับ กลิ่นก็ไม่จางหายนะครับ ก็ใช้จนกว่าเราจะทำหายนะครับก็ เป็นวิธีที่ง่ายๆครับที่จะทำให้กลิ่นคงทนนะครับอยู่ แล้วก็ไม่จางนะครับง่ายๆครับไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับถ้ารู้สึกว่ากลิ่นนะครับเริ่มจางหายไปนะครับก็นำยาดมเราครับมาตากแดดนะครับทิ้งไว้นะครับ ก็จะทำให้กลิ่นนะครับกลับมา หอมเหมือนเดิมนะครับก็เป็น วิธีง่ายๆครับที่หลายๆท่านก็ไม่รู้นะครับ ก็วิธีนี้ เจ้าของยาดมนะครับเขาบอกเองนะครับวิธีการนี้นะครับ นี่ครับเมื่อกลิ่นเราเริ่มจางนะครับก็นำมาตากแดดไว้หนึ่งแดดนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ